ตรวจเช็คซ่อม อินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Powmr หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น POW HVM ห้าจุดห้า เค สี่แปด วี N ก็มาตรวจเช็คนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องนี้โดนกระแทกมานะครับ จากการขนส่ง ก็จะมีฟิลเตอร์ด้านนู้นนะครับ แตกร้าว แล้วก็มีขดลวดนะครับ หลุด ตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วครับ ขดบูท ขดใหญ่ๆครับ เนื่องจากว่ามันมีน้ำหนักครับ ก็พอจะแก้ได้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ถอดทั้ง ไอ จี บี ที นะครับ ทั้ง MOSFET MOSFET นี้พังนะครับ เกือบหมด ก็น่าจะเหลือไม่กี่ตัวครับ เดี๋ยวค้นหาดูก่อนครับว่าเบอร์นี้มีอยู่ไหมนะครับ มันเป็นเบอร์เก่า ถ้ามีไม่ครบก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ สิบหก ตัว ก็เหมือนจะเหลืออยู่สัก สามสี่ ตัวนะครับ ตัวที่ดี ตอนนี้ก็จะมาวัดสัญญาณนะครับ ก็มีการวัดแรงดันในฝั่งภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วก็จุดไฮโวลต์ เครื่องพวกนี้นะครับ เวลาจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องเปิดสวิตช์ภาค switching นะครับ มันจะเช็คในระบบภาคอินเวอร์เตอร์ก่อน ก่อนที่มันจะสั่งงานให้ภาค ดี ซี to ดี ซี นะครับ จ่ายไฟไฮโวลต์จริงๆออกมานะครับ แล้วก็ถ้าตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการช็อตใดๆนะครับ มันจ่ายไฟไฮโวลต์ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ บอร์ดคอมพิวเตอร์ก็จะสั่งงานให้ออปโต้พวกนี้นะครับ ปล่อยสัญญาณออกมาในฝั่งภาคอินเวอร์เตอร์ครับ หรือว่า ดี ซี to เอ ซี เพื่อแปลงไฟจากไฮโวลต์ครับ สามร้อยถึงสี่ร้อยโวลต์ แปลงเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี ไปใช้งานนะครับ เอาละ ตอนนี้ผมจ่ายไฟจาก switching นะครับ เข้าเครื่องแล้วนะครับ เพื่อจะทดสอบแล้วก็วัดสัญญาณ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมใช้เข็มมิเตอร์ตัวนี้วัดแรงดันนะครับ แล้วก็โพรบของ scope นะครับ ในการตรวจวัดความถี่นะครับ เบื้องต้นก็ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ความถี่มาเรียบร้อยนะครับ มีตัว R ตัว C ที่มันเสื่อม ก็ไล่เปลี่ยนครับ เปิดสวิตช์นะครับ หน้าจอขึ้นนะครับ มีเสียงเตือน แรงดันดูนะครับ ถึงรีเลย์หนึ่งแท็กนะครับ ก็จะมีความถี่ออกมานะครับ ผมปิดก่อนนะครับ รีเลย์แท็กแรกนะครับ มันจะจ่ายไฟนะครับ เข้าในยังบอร์ดนะครับ และบอร์ดคอมพิวเตอร์ก็จะสั่งงานนะครับ ให้ปล่อยความถี่ออกมา นี้ผมวัดในด้าน ดี ซี to เอ ซี เลยนะครับ แท็กที่สองมันพร้อมที่จะจ่ายไฟ สองร้อยสามสิบ ออกมาแล้วนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูนะครับ ว่าการซ่อมหลักการซ่อม วิธี การซ่อมต่างๆนะครับ กว่าที่จะ ซ่อมเสร็จนะครับ มันใช้กระบวนการเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ใช่ว่ามีอะไรเสียแล้วเราเปลี่ยนเฉพาะอะไรตัวที่เสียมันไม่ใช่นะครับ บางทีเราวัดในวงจร วัดดูแล้วเหมือนจะดีนะครับ แต่ถอดเอามาใช้กลายเป็นว่า มันขาดนะครับ มันไม่ช็อตแต่มันขาด พอมันขาดปุ๊บเราวัดในวงจรมันก็เหมือนจะดีอยู่ครับ ถ้าเราพลาดตรงนี้ไปนะครับ แล้วเผลอเอาไปต่อใช้งานนะครับ ไฟยังไม่ทันได้จ่ายครับ ระเบิดอีกแน่นอนนะครับ มันจะพาตัวใหม่เราเสียไปด้วยครับ ก็ต้องมาทำแบบนี้นะครับ เพื่อความมั่นใจ ก่อนที่จะประกอบนะครับ เมื่อประกอบเสร็จเราก็ต้องมาทดสอบโหลดให้มันเต็มที่เลยนะครับ เพื่อให้เจ้าของมั่นใจนะครับว่าอะไรของเรา มีมาตรฐานนะครับ เป็นของแท้แน่นอน จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น สัญญาณที่ออกมาจาก ภาคบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ ปล่อยเข้ามาที่ สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวที่บนสุดนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็น ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ตรงกับไฟบ้านเราเลยนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ภาคอินเวอร์เตอร์ มี ไอ จี บี ที แค่ สี่ ตัวนะครับ จะทนไม่ทนก็อยู่ที่ ไอ จี บี ที ของเรานั่นแหละครับ เบอร์เดิมมันจะเป็น ค่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่เลยครับ นะครับ ไล่ตัวเช็คแล้วนะครับ ก็เสียห้าตัวบนนี้นะครับ เอาละก็มาพูดให้ฟังนะครับ ว่ากว่าที่จะ ซ่อมอินเวอร์เตอร์จากอาการที่มันเสียนะครับ ให้กลับมาทำงานได้ ก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ต้องรื้อออกแบบนี้ ถ้าเป็นรถยนต์ก็เหมือนยกเครื่องใหม่ละครับ ประกอบอะไรเรียบร้อยครับ ก็จะมี ไอ จี บี ที ห้า ตัวบนครับ เปลี่ยนทั้งหมด นะ ส่วนที่ ตัวที่ดีข้างบนนะครับ เหลือตัวหนึ่งก็ย้ายมาด้านล่างนะครับ สรุปก็คือเปลี่ยน ไอ จี บี ที ไปห้าตัว ส่วน มอสเฟต นะครับ เปลี่ยนไปทั้งหมดเลย สิบหก ตัวนะครับ ก็จะเชื่อมหนาๆหน่อยแบบนี้นะครับ ก็ไม่เน้นสวยมากนะครับ เน้นความคงทนมากกว่า ตอนนี้ก็ประกอบลงกล่องนะครับ อันนี้ที่เบี้ยวไปนะครับ ก็ดัดมาครับ ก็ต่อสายจากสวิตชิ่งนะครับ แทนแบตเตอรี่เพื่อทดสอบ จอก็มีที่นี่อยู่นะครับ สวิตช์เปิดปิดปุ่มกดอะไรต่างๆนะครับ สาย พวกนี้นะครับสำคัญมากก็ต้องตรวจดูครับน็อตก็ยังใส่ไม่หมด ก็ทดสอบดูเบื้องต้นนะครับ ถ้าใช้ได้ก็ค่อยประกอบกันดีๆ เอาละ ผมจะจ่ายไฟ เข้าเครื่องนะครับ ที่ ห้าสิบ โวลต์ ห้า แอมป์ก่อนนะครับ จ่ายเข้ามา จ่ายเข้าได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้น ที่ขั้วแบตช็อตนะครับ ไม่สามารถจ่ายแบตเข้าเครื่องได้ครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างมันช็อตอยู่นะครับ เอารอลุ้นกันนะครับ เปิดสวิตช์ power อ่ามีไฟออกมาแล้วนะครับ นี่ มีไฟจากแบตเตอรี่แปลงออกมาครับเป็น สองร้อยสามสิบ อันนี้นะครับ มันจะมีเมนู Saving Mode ด้วยนะครับ น่า น่าจะตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ดูการตั้งค่า จะอยู่เมนูที่ ที่สี่ที่ห้านี่แหละครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ น่าจะอันนี้นะครับ เขาตั้งเปิดไว้นะครับ เป็นเว็บ Saving Mode นะครับ Saving Mode คืออะไรนะครับ ถ้าเราตั้งค่าเมนูที่สี่เป็น S E S E N นะครับ แปลว่าเปิดใช้งานอยู่นะครับ Enable คืออย่างนี้ เวลามันไม่มีโหลดนะครับ มันเปิดได้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วไฟมันก็จะตัดไปนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีโหลด เห็นไหมครับ พอตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับ ไฟออกเต็มที่เลย ไม่มีดับนะครับ เอาใหม่นะครับ เข้าไปตั้งเมนูที่สี่นะครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับ อันนี้คือ disable อันนี้ S E N นะครับ คือ enable เปิดนะครับ ออกมา ไฟออกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นศูนย์ แล้วก็มี โค้ดขึ้นมานะครับ บอกว่า Eco นะครับ Eco ก็คือประหยัดพลังงานนะครับ ใครที่ใช้รถอยู่นะครับ ก็คงจะเจอนะครับ กับคำว่า Eco นะครับ ผมไม่ต้องการนะครับ ก็ให้มัน เปิดตลอดแบบนี้ เอาละ เดี๋ยวผม ปิดฝาอะไรต่างๆก่อนนะครับ ประกอบให้เรียบร้อย แล้วก็จะมาทดสอบ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ จุด เอ ซี in เอ ซี out นะครับ